ก็สวัสดีทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Net Studio นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง Effect กับ Ambience นะฮะที่เพื่อนๆในช่องถามกันมานะครับว่าใช้ตัวไหนนะฮะ ก็มาดูกันเลยครับผมใช้ตัวไหนนะฮะ ก่อนอื่นครับเข้าเมนูก่อนเลยนะครับผมเมนูนะฮะตัวนี้นะฮะ แล้วก็มาที่ Effect นะฮะ หมุนตัวนี้นะตัวที่1แล้วก็ Enter ครับตัวนี้นะ แล้วก็ ดูนะฮะเอฟเฟกผมใช้เบอร์ 29 นะครับ เป็น Reverb นะครับ นี่นะ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็มา Edit ครับ กดตัวนี้นะครับ มาช่อง Edit Reverb Type นะครับ Room 2 นะครับผม Pre Delay 5.5 millisec นะฮะ Reverb Time 64 นะฮะ อย่างอื่นไม่ได้ทำอะไรนะฮะ Bypass นะฮะ อันนี้นะ Wet Low Gain 0 0 หมดเลยนะฮะ แล้วก็เลเวล 127 นะครับผม แล้วก็ไปดูช่องต่อไปนะฮะ send นะฮะ กดตัวนี้นะฮะ ทุกแป้นนะฮะ ทุกแป้นผมจะ send ไปที่ 60 นะครับ นะฮะ ถ้าทุกท่านอยากปรับ ช่องไหนนะฮะ ก็ตีที่ช่องนั้นก่อนนะฮะ แล้วก็หมุนตัวนี้นะฮะ นี่นะ มันได้ถึง100นะฮะ เดี๋ยวผม send มาที่ 60 นะฮะ ทุกอันนะฮะ แล้วก็ กระเดื่องนะฮะ กระเดื่องผม send 30 นะครับ ทั้งแป้น A แป้น B นะฮะ ก็เอฟเฟกก็มีประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะครับ Ambient นะฮะ ว่าผมปรับยังไงนะฮะ มาดูกดเมนูกันเลย เมนู แล้วก็หมุนตัวนี้นะฮะ มาที่ ambience นะครับผม แล้วก็กด Enter นะฮะ ตัวนี้นะ ปั๊บเข้าไป เจอเมนู ambience Switch นะฮะ เปิด on นะฮะ บางท่านปิดไว้อย่างนี้นะฮะ เปิด on แล้วผมใช้ Type เป็น 05 นะฮะ Concert นะฮะ แล้วก็ Deep เป็น 8 ครับผม ต่อไปมาที่ EQ นะฮะ กดปุ่มนี้นะฮะ ไปทางขวานี้นะฮะ EQ Switch on นะฮะ High ผม -1 นะฮะ Mid 0 Low 0 นะฮะ ก็เสียงพวกนี้นะฮะ จะเกี่ยวกับเสียงกลองเราโดยตรงเลยนะฮะ อย่าง ผมจะทดสอบปรับเสียง High นะฮะ ฟังพวกฉาบนะฮะ มันจะแหลมนะฮะ เสียงแหลมมากเลยนะฮะลองลดลงนะฮะ เสียงถ้าลดลงเสียงมันก็จะแบบทุ้มๆนะ ไม่ค่อยคมนะฮะผมก็จะปรับตัวนี้ไว้ที่ -1 -2 ประมาณนี้นะ ส่วน mid นะฮะ mid เกี่ยวกับเสียง snare นะฮะ เท่าที่ฟังนะฮะ snare นี้เด่นเลยนะลองเพิ่มนะฮะ ลองลดดู ตัวนี้นะฮะตัวนี้ผมจะปรับไว้ที่ประมาณ0นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะส่วน low นี่ก็จะเกี่ยวกับเสียงพวกโทนต่ำๆนะกระเดื่องเสียงทอมอะไรพวกนี้นะ ลองเพิ่มดูนะฮะ นี่ ตึมตึมตึมเลยนะฮะ ลอง ลดลง เสียงกระเดื่องก็จะหายไปด้วยนะฮะ นี้ผมก็จะปรับที่0นะฮะ ถ้าใครชอบเบสหนักๆนะฮะก็เพิ่ม low ได้เลยนะฮะตามใจชอบนะครับผม ปรับไว้ที่0นะ ต่อไป limit นะฮะ กดตัวนี้นะปึ๊บ limit ไม่ได้ปรับอะไรนะฮะ output gain 0 dB นะฮะ limit switch on threshold -3 dB อ้าวก็มามีประมาณนี้เลยครับไม่ได้ปรับอะไรมากนะฮะ ส่วนมากถ้าจะปรับก็จะมาปรับพวกนี้นะฮะ low mid high นะฮะ3ตัวนี้ ก็ลองไปปรับกันดูแล้วกันนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับที่ผมใช้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ถ้ามีปัญหาหรือว่าสงสัยตรงไหนก็ลองคอมเมนต์กันแล้วก็ทักมาถามผมได้นะฮะว่า มันเป็นยังไงนะฮะถ้าผมทำได้ผมก็จะมาสอนทุกท่านนะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม Yeah.